อ่ะเรื่อง baby บ้างคะไงคะหลายคนลุ้นยังลุ้นอย่างต่อเนื่อง
ไม่ต้องลุ้น <laughs> ไม่ต้องลุ้นค่ะ
ไม่แล้ว
หมายความว่า
ความตั้งใจ
ถอดใจละ
หมายความว่าตั้งใจแล้วว่า
เดิม
เหมือนเดิม
จะไม่มี
ไม่หรอกค่ะจ๋าคิดว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงวัยที่มันแบบเลยเนาะ เดาว่าเลย
เขายังได้มีได้นะเธอ
จริงเหรอ
ใช่
อืมนวัตกรรม
ท้องแทนปะล่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมมันมีช่วยอะไรอย่างเงี้ย
นวัตกรรมทุกวันนี้ช่วยได้เยอะนะ
จริงเหรอคะ
ทางแพทย์ทางหมออะไรอย่าง
จริง
คือไม่เปลี่ยนใจแล้ว
เงี้ย
คือที่ผ่านมาก็ไม่ได้แบบไม่ได้คิด fix ว่าแบบต้องหรือไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าเออยังไงก็ได้
อืม
อืม
แต่ว่าแบบณวันนี้มันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมันจะเลยก็เลยคิดว่าแบบยังไงก็ได้เหมือนเดิมแหละค่ะ
เออแล้วคุณสามีว่าไงบ้าง
แสดงว่า เออ
ไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
คิดเหมือนกันไหม
คิดเหมือนกันคือจ๋าเป็นประเภทแบบคือเหมือนกับใช้ชีวิตให้มันแบบมีความสุขไปอะค่ะเออไม่ได้แบบไม่ได้กะเกณฑ์ว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนั้นถ้าไม่เป็นแบบนี้จะรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ย
เออผู้ใหญ่เขาเลิกเร่งแล้วไหม
แสดงว่า
โอ้เขาเลิกพูดไปนานแล้ว
แสดงว่าถ้าเกิดมีก็คือเราก็สามารถพร้อมเป็นคุณแม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะได้
ถ้าไม่มีก็
ไม่เป็นไร
ก็อยู่กัน
ใช่แล้ว
สองตายายไป
เอาเป็นลุงป้าก่อนแล้วกัน
เอาคุณป้าก่อน
ถ้ายังไม่
<laughs>